ผมจัดให้ในคลิปนี้พาดูตู้ทุกตู้แล้วก็พาดูแม่ปลาลูกปลาทั้งหมดเลยนะครับผมที่ผมมีตู้แรกเลยไล่ไปแล้วกันก็จะเป็นพ่อพันธุ์3ตัวแม่พันธุ์1ตัวครับผมน่ารักเห็นนะจะขึ้นมากินอาหารนี่
Okay.
แล้วก็จะมีพวกน้องเต็มไปหมดเลยนี่ตัวใหญ่ก็มีทั้งหมด3ตัว นี่มีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมไอไก่คนดีคนเดิมเหมือนกันนะครับผมคือว่าวันนี้ครับผมมี3เรื่องที่จะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะครับผมเรื่องแรกก็คือวันนี้ผมจะพาทุกคนไปอัปเดตแม่ปลาครับผมแล้วก็ลูกปลาของผมคือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวใช่ไหมทุกคนเดือน11คือตอนนี้น้องปลาผมมันคลอดลูกแบบโคตรเยอะเลยก็พอดีคือแบบมีหลายๆคอมเมนต์อ่ะคือเขาคอมเมนต์มาว่าอยากให้ผมเปิดปลาทั้งหมดเปิดตู้ทั้งหมดเลยก็เดี๋ยวผมจัดให้ในคลิปนี้พาดูตู้ทุกตู้แล้วก็พาดูแม่ปลาลูกปลาทั้งหมดเลยนะครับผมที่ผมมีอย่างที่2ก็คือผมอ่ะตอนนี้มีตู้ว่างทั้งหมด2ตู้ทุกคนเป็นตู้36กับตู้30แล้วก็มีชั้นวางตู้เรียบร้อยคือ2ตู้ที่มันไม่ได้ใช้งานอยู่คือผมเอาใส่น้ำแบบสต็อกน้ำไว้เป็นน้ำที่แบบกองคลอรีนแล้วใช่ไหมเอาไว้อยู่ข้างบนเอาไว้แบบเวลาเปลี่ยนน้ำปลาคือตู้ผมเยอะผมก็เอาไว้สต็อกคือตอนนี้ผมก็กะว่าผมอาจจะเอามาเลี้ยงน้องปลาทองคือบ่อข้างล่างของผมอะทุกคนคือตอนนี้ปริมาณแบบปลาทองมันเยอะเกินไปคือตอนนี้ผมเลี้ยงทั้งหมด10ตัวแล้วคือปริมาณแบบพื้นที่อะมันก็ไม่ได้เยอะปริมาณน้ำมันก็ไม่ได้เยอะคือมันสูงประมาณเท่านี้ทุกคนแล้วก็แบบกว้างๆเป็นวงกลมอะไรเงี้ยคือมันแบบไม่ได้สูงมากไงใช่ไหมแล้วคือปกติผมเลี้ยงแค่4ตัวแล้วผมมีฮอกลางอยู่ตัวนึงคือตอนนี้ผมเอามาวัดไซส์ได้ประมาณ7นิ้วขนาดเลี้ยงแบบมั่วๆแล้วคนเลี้ยงแบบก็วันหนึ่งกินเช้าเย็นเช้าเย็นเลี้ยงแบบอาหารไม่ได้ดีกองอย่างเงี้ยก็คือเป็นกองแบบกองในตัวบ่อกองแบบไม่ได้ดีอะไรกองแค่ชั้นเดียวอะไรเงี้ยมันก็ยังโตถึง7นิ้วทุกคนแต่ตอนแรกมันอยู่แค่4ตัวใช่ไหมแล้วคือตอนนี้ผมก็กะว่าไอตัวที่เหลือ6ตัวที่ผมซื้อมาเพิ่มอะคือมันโตช้าผมก็เลยกะจะเอามาขึ้นตู้ซึ่งตู้ผมมันตู้30กับ36ผมคำนวณปริมาณน้ำแล้วทุกคนมันได้ประมาณทั้งหมด120กับ140ลิตรมั้งถ้าจำไม่ผิดซึ่งมันก็เลี้ยงน้องได้ประมาณทั้งหมด3ตัวแบบ
Okay. Okay.
max เลยนะคือแบบโตไวๆนะทุกคนไม่ได้เลี้ยงแบบอัดตู้30กับ36ผมก็จะใส่36 3ตัว30อีก3ตัวก็ทั้งหมดก็จะเป็น6ตัวแล้วใช่ไหมทุกคนแล้วก็จะเหลือตู้ข้างล่างไว้แล้วก็จะเหลือบ่อข้างล่างไว้4ตัวเพื่อมันจะได้โตเต็มที่อันนี้คือภารกิจที่2นะภารกิจที่3ผมก็คือแบบป๊าผมอะพีเลนหน่อยคือตอนเนี้ยคือเขาอยากจะเอาปลาหางนกยูงที่แบบไม่สวยของผมอะเอาไปเลี้ยงที่ทำงานไงคือที่ทำงานเนี่ยมันเป็นบริษัทญาติคือมันเป็นบ้านของญาติอะทุกคนซึ่งมันใหญ่มากแล้วข้างหลังอะมันก็เป็นเหมือนทะเลสาบเป็นเหมือนแบบแม่น้ำซึ่งมันลึก7เมตรทุกคนมีตัวเหี้ยมีทั้งปลาสวายมีปลาแบบโอ้มีปลาสารพัดปลาทุกคนมีเยอะไปหมดปลาคงปลาคาร์ฟก็มีคือพ่อผมก็ไปปล่อยญาติผมก็ไปปล่อยซึ่งมันติดเลยคือมันไม่มีรั้วกั้นอะคือเดินไปปุ๊บก็ลงน้ำไปเลยทุกคนเป็น feel นั้นใช่ไหมก็คือป๊าป๊ากะจะหาแบบคล้ายๆสุ่มไก่ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรแต่มันไม่ใช่สุ่มไก่ทุกคนคือมันจะกว้างประมาณเนี้ยเป็นเหมือนแบบที่ใส่ผลไม้อะไรเงี้ยแล้วมันจะมีรูให้น้ำผ่านใช่ไหมจะเป็นรูเล็กๆหน่อยรูไม่ใหญ่ก็กะจะไปเลี้ยงปลาทองกับปลาหางนกยูงคือป๊าผมก็ลองจะขุนปลาทองดูลองดูว่าถ้าเกิดเราใส่ไปในนั้นอ่ะคือปริมาณน้ำมันเยอะไงใช่ไหมทุกคนคือมัน7เมตรความลึกแล้วมันก็กว้างโคตรแต่คือเราจำกัดบริเวณให้เขาอยู่ซึ่งมันก็ไม่ได้แคบนะคือไอวัสดุเนี้ยที่ผมคำนวณปริมาณน้ำถ้าเกิดเราอุดรูมันนะคำนวณปริมาณน้ำของมันนะมันจะเก็บน้ำได้ประมาณสัก140ลิตร140ลิตรก็เลี้ยงน้องได้ประมาณ3ตัว
Okay. Okay.
max เลยคือแบบโตดีๆก็คือเดี๋ยวป๊าจะหาซื้อไออันเนี้ยมาแหละแล้วก็มาทำแล้วก็อาจจะมีสักไม่รู้กี่อันน่ะแล้วแต่เขาทำก็จะผ่านนกยูงที่ผมมีไอตัวที่แบบไม่สวยเงี้ยไปใส่เอาไปเลี้ยงในนั้นแล้วก็จะเอาปลาทองอ่ะไปขุนในนั้นด้วย ซึ่งตอนนี้เราขาดอะไรด้วยไหมทุกคน คือผมขาดปลาทองอยู่ ก็หลังจากจบคลิปนี้หลังจากที่ผมพาทุกคนไปดูปลาทั้งหมดในบ้านใช่ไหมผมก็จะไปสวนจตุจักรครับผมทัวร์นี้เป็นวันพุธก็คือมันจะมีร้านเล่ใช่ไหมทุกคนวันพุธ แต่คือผมอาจจะไม่ซื้อปลาที่ร้านเล่นะทุกคน เพราะผมกลัวแบบมันตาย ผมเคยไปดูแล้วคือมันแบบโอ้โห คือมันล่อแร่ทุกคนปลาทองก็น่าสงสารแล้วคือผมดูสภาพดูฟอร์มเขาได้ไม่เต็มที่ด้วยดูกระโดงก็ดูลำบากดูหางก็ดูยากอะไรใช่ไหมผมก็อาจจะไปซื้อร้านที่แบบอยู่ตรงร้านเล่ทุกคนสมมตินี่ร้านเล่ใช่ปะร้านก็อยู่ตรงเนี้ยที่เป็นร้านขายปลาทองผมก็อาจจะไปเลือกในนั้นเอาแบบตัวไม่ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยราคาถูกๆหน่อยเอามาลองขนดูหาที่เป็นฮอกลางฮอยักษ์อะไรประมาณนี้ตามที่ร้านเขาบอกก็ทั้งหมดประมาณนี้ครับผมมีทั้งหมด3อย่างที่ผมจะมาอัปเดตวันนี้เดี๋ยวเราไปอัปเดตน้องปลากันเลยครับผมไปกันเลยครับ นี่ครับผมก็จะเป็นถังแรกเลยถังที่แบบเอาไว้คลอดน้องปลาใช่ไหมครับผมก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ในนี้ก็จะมีแม่พันธุ์ full red 1ตัวอยู่ในนี้ใช่ไหมมีตัวนี้2ตัวแม่พันธุ์ full red นี่ทุกคนเห็นไหมในนี้แล้วทุกคนอาจจะแบบมีข้อสงสัยว่าพี่ครับถ้าเกิดเราทำอย่างเงี้ยหรือว่าน้องปลาเขาคลอดเราจะแยกออกไงใช่ว่ามันเป็นของตัวไหนคือผมก็คิดว่ามันคงไม่คลอดพร้อมกันหรอกทุกคนใช่ไหมสมมติตัวนี้คลอดเสร็จปุ๊บผมก็ตักแม่เขาไปอีกที่หนึ่งแล้วก็ตักลูกทั้งหมดไปปะดูไบที่หนึ่งประมาณนั้นครับผมคือพื้นที่มันน้อยตอนนี้คือสายออกซิเจนผมไม่ได้พอง่ายๆคือตอนนี้หัวเชื่อมมันไม่มีก็เลยทำงี้ไปก่อนมา ถังที่2ก็จะมี แม่พันธุ์ full red ครับผม1ตัวแล้วก็จะมี แม่พันธุ์ full red อีก1ตัวผมยังไม่คลอดรอมานานแล้วท้องก็ใหญ่ตูดก็แดง หมาผมถังที่3จะเป็น นี่ แม่พันธุ์ full black ครับผมเห็นไหมคือตัวนี้โดดกิ่งมากทุกคนคือผมปิดไว้งี้ใช่ปะแล้วมันเหลือรูนิดเดียวแม่งกระโดดมา2รอบดีผมออกมาเห็นไม่ตาย แล้วก็จะมีในนี้ จะเป็นลูก full black ครับเพิ่งคลอดมาได้ประมาณวันเดียวมีทั้งหมด13ตัวคลอดโคตรเยอะเลยดีใจมาก13ตัว <laughs> ประชด มาแล้วก็จะเป็นนี่ครับผมตู้แรกเลยไล่ไปแล้วกันก็จะเป็นพ่อพันธุ์3ตัวแม่พันธุ์1ตัวผม นี่ประมาณนี้ไม่ได้เจาะลึกนะทุกคนไปแบบเร็วๆอันนี้ก็จะเป็นลูกปลา albino full red กับลูกปลา full black เอามารวมกันพอมันแยกออกได้ครับผมเพิ่งคลอดไปประมาณสัก40ตัวในนี้ มาครับ ตู้3ก็จะเป็น full red พ่อพันธุ์2ตัวแม่พันธุ์2ตัวแม่พันธุ์2ตัวนี้คือเป็นตัวที่ผมเพาะเองนะทุกคนนี่แล้วจะมีน้องปลาแพะเผือกอีกตัวหนึ่งนี่ครับไว้เก็บเศษอาหาร แล้วก็มาตู้ที่4จะเป็น พ่อพันธุ์ full red 3ตัวของผมที่เพาะเองในคลิปคัดเกรดแล้วก็จะมีแม่พันธุ์1ตัวเนี้ยคือกำลังท้องอยู่แต่ท้องอ่อนทุกคนเห็นไหมนี่ แล้วจะมี L144 ของผมนี่ครับ คือทุกคนที่เศษอาหารเยอะเนี่ยคือขี้มันหมดเลยนะทุกคนไม่ใช่เศษอาหารนะคือมันแบบมันตรงนี้มันมีตะไคร่เยอะทุกคนในตรงท่อเนี่ยแล้วมันเข้าไปกินแล้วคือมันขี้แบบว่าเหมือนอะไรนะเหมือนเส้นบะหมี่ทุกคนคือขี้โคตรเยอะเลยหลานผมเข้ามาดูหลานผมตกใจเลยเคยเห็นมันขี้อยู่ขี้มันเหมือนแบบเส้นบะหมี่อ่ะ คือโคตรเยอะเลยนะมันแอบอยู่หลังนั้นนะครับตัวปัญหา นี่ครับผมต่อมาตู้ที่5ก็จะเป็นตู้ที่เอาไว้เลี้ยงน้องที่แบบไม่สวยของผม albino full red ทั้งหมดเลยนี่เยอะมากไม่ได้เจาะลึกนะทุกคนก็ประมาณนี้ครับผม ต่อมาตู้ที่6เป็นตู้เปล่าไม่มีอะไรทุกคน สุดท้ายเป็นตู้ที่7ก็จะมีปลาแพะเผือก3ตัวเห็นไหม นี่ครับผมแล้วก็จะมี albino full red ที่ผมเพาะมี4ตัวเพศผู้มีแม่1ตัวตัวนี้ก็ท้องอยู่ครับผมท้องนอนรอคลอดอยู่ครับผมก็ประมาณนี้ให้ดูภาพรวมซะหน่อย นี่ครับผมทั้งหมด7ตู้ประมาณนี้ครับผม สายก็ระโยงระยางหน่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูนอกบ้านกันต่อเลยก็นี่ครับผมตู้นอกบ้านจะเป็นตู้ full black ที่ผมคัดเกรดไปในนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะผมคือจะมีพ่อพันธุ์อยู่1ตัวหางใหญ่มากแม่พันธุ์อยู่2ผมก็ขังเอาไว้ในนี้แล้วก็จะมีนี่ครับผมเหล่าปลาแพะข้างล่างนี่คือไม่ใช่อะไรทุกคนคือเมื่อวานผมทำอาหารจมมาตกไปโคตรเยอะแล้วคราวนี้มันก็แบบยังไงอะมันก็ค่อยๆละลายใช่ไหมแล้วปลาแพะก็ค่อยๆกินแล้วตอนนี้มันก็เป็นขี้แบบขี้ปลาเยอะมาก เนี่ยเห็นไหมบาเลยทุกคนแต่วันนี้ผมจะดูดน้ำให้เขาเปลี่ยนน้ำให้เขานี่ ปลาแพะอยู่ในนี้เยอะเพราะตู้ใหญ่ไงทุกคนปลาเยอะผมก็เอาอยู่ในนี้แหละเดี๋ยวผมค่อยจับย้ายไปลงบ่ออะไรอย่างเงี้ยก็ให้อยู่ในนี้ก่อนนี่ครับให้ดูน้องปลา ในนี้ก็คือตามคลิปคัดเกรดเลยไม่ได้มีลดไม่ได้เพิ่มไอตัวนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมตัวหางใหญ่แต่แบบหัวขึ้นไม่เต็มเนี่ยเหมือนเดิมเลยทุกคน นี่ ก็ประมาณนี้ครับทั้งหมดแล้วจริงๆก็มีข้างล่างอีกเดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่างด้วยจะได้ครบเลยทีเดียวไปครับผม นี่ครับผมข้างล่างก็จะมีบ่อทั้งหมด3บ่อแล้วทุกคนนี่มีบ่อทั้งหมด3บ่อแบบนี้นี่ครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นบ่ออนุบาลลูกปลาผมก็จะเห็นได้ว่ามี full black แบบบานเลยมีโฟลง full red อะไรไม่รู้มั่วหมดผมใส่ไว้ในนี้แล้วเดี๋ยวพอ1เดือนผมค่อยเอาเขามาคัดเกรดเอามาแยก เพศใช่ไหมให้อยู่ในนี้ไปก่อนนี่ครับผม อันนี้ก็บ่อที่2ก็จะเป็นบ่อเพศเมียก็จะมี full gold full black แล้วก็ full red อยู่แล้วก็มีสายพันธุ์ king cobra มั่วซั่วตัวเหลงของผมไปนี่ประมาณนี้ครับผมจริงๆผมอยากจะส่องเข้าไปใต้น้ำให้ดูเนี่ยแต่เดี๋ยวกล้องพังไงมันก็ไม่ได้มาอันนี้คือถังที่3ครับผมก็จะเป็นเพศผู้เฮ้ยไม่ได้ถังดิอะไรวะเรียกว่าอะไรวะบ่อที่3เนี่ยก็จะเป็นเพศผู้จะมี full black full red full gold full gold จะมีทั้งหมด3ตัวทุกคนตัวโคตรใหญ่ ตัวใหญ่ก็ที่ผมซื้อมาจากในคลิปซื้อปลาไม่ตรงเกรดทุกคนเนี่ยที่ผมเพาะเองอะที่ผมได้จากพี่เขามาแล้วก็มาคลอดเป็นลูกเนี่ยแม่งตัวใหญ่กว่าเยอะอ่ะผมให้ดูตัว ใหญ่ปะเนี่ย full red อยู่ในนี้อันนี้คือยังไม่ครบ3เดือนนะทุกคน3เดือนแล้วเดี๋ยวผมจะไปคัดเกรดให้ดูอีกทีนึง ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูบ่อปลาทองอีกที นี่ครับบ่อปลาทองเห็นไหมทุกคนก็จะเป็นบ่อเล็กๆไม่มีอะไรเนี่ยมีกองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเลี้ยงปลาทั้งหมด10ตัวคือมันก็โตดีนะทุกคนตอนอยู่4ตัวแต่ตอนนี้มัน10ไงมันค่อนข้างเยอะอันนั้นคือฮอตัวใหญ่ของผมนี่7นิ้ว สวยงามน่ารักสุดทุกคนมาให้ดู ไว้ดู top view อะ คือตอนแรกแฟนผมมันไม่ชอบปลาเลยแต่พอมาเจอตัวเนี้ยแฟนผมอยากจับหัวเลยอะเหมือนหมาดูทุกคนอะดูน่ารักไหม ดูหน้าดูมาร์คตรงหน้าเขา นี่เห็นไหม คือมันอยู่ระหว่างตาเนี่ย สีแดงอ่ะนี่น่ารักน่าจะขึ้นมากินอาหารนี่ แล้วก็จะมีพวกน้องอีกเต็มไปหมดเลยนี่ตัวใหญ่ก็มีทั้งหมด3ตัวนี่มีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนู้นครับที่เหลือจะเป็นตัวเล็กนี่แล้วมีตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่4ตัวตัวแรกผมที่เหลือจะเป็นตัวที่ผมเพิ่งเอามา ซื้อมามั่วๆเลยแหละ เอามาลองเทสดูจะมีตัวนั้นขายวัวทุกคนเห็นปะ นี่ตัวนั้นขายวัวนี่ ใช้ได้ แล้วก็จะมีน้องตันโจตัวนี้สวยอยู่แต่มันโตช้าก็เดี๋ยวผมจะย้ายขึ้นไป แล้วจะมีน้องตันโจอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ ตันโจมี2ตัวนี่จะมีตัวนี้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 หางดำผมชอบ เป็นฮอ3สีฮอตันโจ3สีตัวนี้แจม
Okay.
ใช้ได้ครับผมก็มีทั้งหมดประมาณนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมทุกคนหลังจากที่ผมเปิดตู้ทั้งหมดที่ผมมีไปเปิดปลาทั้งหมดที่ผมเลี้ยงนะครับผมก็จะมีทั้งปลาหางนกยูงปลาทองใช่ไหมทุกคนมีปลาแพะมีแอลมีซักเกอร์ใช่ไหมทุกคนมีทั้งหมด4สายพันธุ์ตอนนี้ที่ผมเลี้ยงก็จะมีแบบสายพันธุ์แยกๆไปอีกใช่ไหมผมแล้วผมก็จะมีโหบ่อมีตู้เยอะแยะมากมายเลยครับผมทั่วบ้านคือจริงๆอ่ะผมต้องเท้าความก่อนว่า สมัยก่อนนะทุกคนคือบ้านผมอ่ะเขาเลี้ยงปลาอยู่แล้วตอนที่ผมอยู่บ้านหลังเก่าผมอาศัยอยู่กับญาติใช่ไหมคือตอนนั้นมีบ่อปลาคาร์ฟแบบเหมือนเท่าสระว่ายน้ำอ่ะ2บ่อใหญ่มากคือแบบผมลงไปว่ายน้ำได้เลยคือใหญ่แบบใหญ่โคตรๆ2บ่อแล้วก็มีแบบพวกปลาทองปลาแบบปลามังกรอะไรเงี้ยก็มีคือเลี้ยงกันเยอะตอนนั้นอ่ะแล้วที่บ้านผมมาตอนแรกตรงที่แบบตรงที่ทำเป็นแบบอะไรวะ ตรงที่ซักผ้าตอนแรกมันเป็นบ่อปลาแบบปลากินเนื้อของป้าผมกับอากงแต่พอตอนนี้น้ำท่วมปี54ไงทุกคนปลามันก็ไปหมดป้าก็เลยทุบบ่อทิ้งเลิกเลี้ยงแล้วตอนนี้เพิ่งกลับมาเลี้ยงกันใหม่ก็ประมาณนี้ครับผมเป็นไงครับผมจุใจไหมทุกคนก็ได้เห็นแบบครบๆไปเลยแล้วเดี๋ยววันหลังอ่ะเดี๋ยวผมอาจจะพาไปแบบไปเยี่ยมบ้านญาติผมไหมไปเยี่ยมบ้านอาเตี๋ยหน่อยว่าอาเตี๋ยเขาก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟคือตอนนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ก็คือบ่อใหญ่เลยทุกคนบ่อแบบโอ้โหบ่อแบบอลังการเลยมีทางมาแบบบ่อใหญ่ปลาคาร์ฟแน่นๆคือจริงๆอ่ะผมอยากจะแบบเอาปลาทองไปฝากเตี๋ยเขาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมบ่อมันใหญ่แล้วคือเตี๋ยเขาก็กลัวแบบมันจะแบบพาไปติดโรคเดี๋ยวมันจะวุ่นวายปริมาณยามันก็ไม่เท่ากันอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าเกรงใจเขาด้วยผมก็เลยกะไปขุนแบบที่ป้าบอกกันแหละคือหาอะไรใหญ่ๆไปแล้วก็ใส่ไปอยู่ในแม่น้ำก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมรีบไปสวนจตุจักรกันครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กด
Okay.
Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมอยากถึง1,000 sub ครับผมก็เปิดให้ทั้งหมดแล้วที่ผมมีถ้าเกิดใครมีอะไรแบบว่าอยากเห็นอีกก็คอมเมนต์มาได้อยากให้ผมเจาะลึกตู้ไหนอยากพาไปดูปลาทองอยากให้ผมทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์มาได้แล้วผมถ้ายังไงวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ